โมจะมาเต้นไอ้หนุ่มเมืองเพชรด้วยชุดนี้กันค่ะ โอ้โห โคตรแซ่บอะ
บอกเลยว่างานเนี้ยพี่ไนท์ห่วงโมตาเป็นมันอย่างแน่นอน
พี่แกก็คือยังไม่รู้นะคะ ว่าโมจะใส่ชุดนี้ไปเต้นนะ
แผนของเราวันนี้ก็คือไม่มีอะไรมากเลย
แค่ใส่ชุดเนี้ย
พี่แกก็ห่วงตาเป็นไฟแล้วบวกกับตอนเนี้ยผิวดีผิวออร่าก็เพราะว่าช่วงเนี้ยโมกินตัวนี้ทุกวันเลยค่ะกูต้านวัตกรรมใหม่ไลโปโซมอนเนี่ยเขาเป็นนมชมพูสตรอเบอรี่ฮอกไกโดบอกเลยค่ะว่าสารสกัดสุดพรีเมียมจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะโมก็กินแบบเนี้ยวันละหนึ่งซองค่ะแล้วคือที่ติดใจเลยมันกินง่ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ บอก
ทุกคนไม่คาวเพราะว่าเขาเป็นนมชมพูนั่นเองตัวเนี้ยเขาเป็นนวัตกรรมใหม่ไลโปโซมอนกลูตาไทโอนช่วยเรื่องงานผิวขาว
เขา ตัว ค่ะ
สว่างกระจ่างใสและยังช่วยในเรื่องการขับถ่ายปรับสมดุลการขับถ่ายพร้อมช่วยคุมหิวด้วยนะรสชาติอร่อยมากค่ะหอมนมฮอกไกโดสุดๆมาค่ะ
ถ่าย รส ไปค่ะ ไปเต้นไอ้หนุ่มเมืองเพชรกัน
เจอเลยไอ้หนุ่มเมืองเดี๋ยวโมก็จะแกล้งเปิดเสียงเพลงอันเนี้ยให้มันดังๆ
เพชร
แล้วก็เริ่มเต้นเลยค่ะดูดีว่าพี่ไนท์จะว่าไง
ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย บอกว่าไม่ให้เต้นเพลงนี้
ขอเต้นหน่อย
ไม่ได้ no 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 no
อ้าวอุตส่าห์แต่งชุดมาสวยๆ
cut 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 เลิกกองเลิกกอง
ก็จะเต้นเพลงนี้เออขอเต้นหน่อยเนี่ยเขาอุตส่าห์ใส่ชุดมาสวยๆเนี่ยผิวก็สวยวันนี้
ไม่
อ่ะทุกคนมันไม่ให้พี่เต้นอ่ะถ้าเกิดจะให้เต้นเพลงนี้หัวใจต้องถึงเท่าไหร่
หนึ่งแสน
โอ้หนึ่งแสนเลยเหรอทุกคนช่วยหน่อยเดี๋ยวพี่จะเต้นไอ้หนุ่มเมืองเพชรให้ดูค่ะถ้าเกิดหัวใจถึงหนึ่งแสนแล้ว
ก็ไม่แปลกหรอกค่ะที่พี่แกจะหึงจะหวงโมขนาดเนี้ยเพราะทุกคนดูดิงานผิวงานดีขนาดเนี้ยใครอยากดูโมเต้นไอ้หนุ่มเมืองเพชรทุกคนต้องกดไลค์ถึงหนึ่งแสนนะถ้าไม่งั้นเนี่ยโมแอบไปเต้นโมโดนตีแน่เลยอะ